สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง All My Style นะคะ ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศสงกรานต์นะคะ ในกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็จะมาสรงน้ำพระนะคะที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะศาลหลักเมืองนี้จะอยู่ติดสนามหลวงกับวัดพระแก้วเลยนะคะ ทุกคนแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะรถโดยติดถนนเลยนะคะ มีรถโดยสารนะคะ หลายสายที่วิ่งผ่านนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบายในการเดินทาง ถ้าใครอยากมาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็ได้สรงน้ำพระด้วยก็มาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ทุกคนก็จะมีพิธีสรงน้ำพระแล้วก็ สรงน้ำ เสาหลักเมืองนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ สถานที่ที่นี่นะคะก็จะมีเครื่อง สักการะจำหน่ายเยอะแยะนะคะ ในศาลหลักเมืองเองก็มีจำหน่ายนะคะ อยู่นอกศาลก็มีจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครไม่ได้เตรียมอะไรมานะคะ ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์นะคะ ทาง ศาลเองก็มีน้ำอบจำหน่ายนะคะ ถ้าใครแบบอยากมาสักการะบูชานะคะ ก็มาหา เครื่องสักการะได้เลยนะคะ ที่ปลายทางได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ก็เป็นช่วงแล้วก็บรรยากาศนะคะ การสรงน้ำนะคะ เสาหลักเมืองนะคะ ในกรุงเทพมหานคร เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ ทุกคนในช่วงนี้ถ้าใครอยากมาก็จะมีงานในสนามหลวงด้วยนะคะ